รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ เหตุการณ์ในเดือนนี้เชื่อว่าหลายคนมีความกังวลนะครับ เพราะว่าน่าจะรู้ข่าวกันแล้วว่าจะมีเหตุการณ์ใหญ่เลยที่เป็นประวัติศาสตร์เลยก็คือดาวมฤตยูจะมีการย้ายราศีนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเทพแห่งความตาย เป็นภัยอาเพศในหลักการทางโหราศาสตร์เนี่ยถ้ามีดาวมฤตยูเนี่ยก็จะทายถึงภัยอาเพศต่างๆ ความร้ายกาจของดาวมฤตยูนะครับ และดาวนี้จะมีการย้ายราศีในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ แล้วเมื่อมีการย้ายไปแล้วเนี่ยจะอยู่ณตำแหน่งนั้นเนี่ยเจ็ดปีในหนึ่งราศีนะครับ ดาวมฤตยูจะเดินช้ามาก จะเดินอยู่ เจ็ด ปีเลย ฉะนั้นถ้าจะกลับมาตำแหน่งนี้อีกครั้งหนึ่งต้องใช้เวลาถึง แปดสิบสี่ ปีเลยทีเดียว ฉะนั้นหลายคนนะครับที่ได้ติดตามข่าวมาว่ามฤตยูไปกุมดวงเมืองนะอยู่ เจ็ด ปีที่ผ่านมาท่านก็ลองย้อนดูว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความทุกข์ขนาดไหน มันเกิดปัญหาอะไรขนาดไหนนะดวงเมืองด้วยดวงโลกด้วยเห็นไหมเกิดภัยพิบัติเกิดโรคระบาดข้าวยากหมากแพงเกิดปัญหาอะไรมากมาย นี่คือความร้ายกาจของดาวมฤตยูนะครับ ฉะนั้นเมื่อย้ายวันที่ เจ็ด นี้ จะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะและไปเล็งพิจิกด้วย ฉะนั้นชาวพฤษภโดยเฉพาะชาวพฤษภและพิจิกเนี่ยต้องระมัดระวังกันให้ดีเลย แล้วตัวอาจารย์เองนะครับได้ทำคลิปดาวมฤตยูย้ายนะครับแบบละเอียดเลยนะมีเป็นสี่ตอนเลยว่าถ้าดาวมฤตยูไปอยู่ในลัคนาเป็นอย่างไร ดาวมฤตยูอยู่ภพทางโหราศาสตร์แบบนี้แบบนี้เป็นอย่างไร อธิบายไว้อย่างละเอียดแล้วใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูโดยด่วนนะใครที่มีความกังวลเรื่องดาวมฤตยูย้ายเนี่ยนะครับอาจารย์จะมีการทำพิธีนะครับตัดเคราะห์ตัดกำลังดาวมฤตยูในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยหรือใครที่มีความกังวลนะครับเรื่องดาวมฤตยูนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้มาตรวจดวงชะตานะครับมาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับว่าดาวมฤตยูนั้นจะเข้าไปอยู่ตรงไหนแล้วเจ็ดปีที่ผ่านมาเราเป็นยังไงแล้วมีเราจะแก้ไขมันยังไงปรับเปลี่ยนยังไงอันนี้ก็ติดต่อกันได้ที่ ไลน์ แอท Open Down นะครับหรือโทรกันเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ดวงในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะมีการขยับปรับเปลี่ยนของดวงดาวนะครับถึงสี่ครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือวันที่เจ็ดเลย ดาวมฤตยูมีการย้ายราศีนะครับจากเมษไปอยู่พฤษภนะครับในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับเสร็จแล้วเหตุการณ์ที่สองคือดาวพระพุธนะครับจะเสิร์ชดาวพระพุธเนี่ยนะครับ ก็เป็นดาวประจำตัวของราศีเมถุนและกันนะเสิร์ชก็หมายถึงเดินหน้ารุดหน้าอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่สิบสองกรกฎาคมและเข้าเป็นตำแหน่งจตุสไดด้วยมีการส่งผลส่งกำลังกันนะครับที่ดีทีเดียวนะ แล้วเหตุการณ์ที่สามนะครับดาวพระศุกร์ก็จะเสิร์ชอีกเหมือนกันเสิร์ชก็เดินหน้าอย่างรวดเร็วในวันที่สิบสี่กรกฎาคมมีตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับจุลจักรเนี่ยก็เปรียบเสมือนน้องๆมหาจักรมหาจักรก็คือถ้ายิ่งมุ่งมั่นขยันอดทนเดี๋ยวมันจะเจริญรุ่งเรืองเติบโตนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการย้ายราศีวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับจากเดิมที่เป็นตำแหน่งราชาโชคนะจะย้ายเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับมหาจักรนี่ก็ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าฟักตัวให้เป็นใหญ่อย่างนี้นะครับฉะนั้นใครที่มีดาวพระอาทิตย์โดดเด่นในดวงชะตากำเนิดมีโอกาสทำอะไรต่างๆนานานะครับได้เจริญรุ่งเรืองเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นการเคลื่อนตัวกันแบบติดๆเลยสิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ดนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะหลายคนก็รอกันตั้งแต่ต้นปีแล้วเอ๊ะเมื่อไหร่จะดีขึ้นเมื่อไหร่จะดีขึ้นรอจนมาเรียกว่าครึ่งปีหลังแล้วนะครับดวงจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอย แปลงกายได้หลากหลายรูปแบบ และมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมาย เพื่อมาโปรดทุกคนนะครับ ใครที่มีความทุกข์ใจ ใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆ ถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนากรกฎ กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ ชาวลัคนากรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยจะโคจรในตำแหน่งที่ดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวนะครับ และมีอิทธิพลของดาวมฤตยูที่จะย้ายในวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ จะส่งผลให้ชาวลัคนากรกฎเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการดำเนินชีวิตเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆนะ ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎจะต้องกล้าเสี่ยงกล้าทำอะไรใหม่ๆที่จะเปลี่ยนระดับชีวิตของตัวเองนะ เมื่อมีดาวส่งกำลังแล้วเปรียบเสมือนเป็นน้ำขึ้นให้รีบตักนะ เราต้องกล้าตัดสินใจและเดินหน้านะ อย่ามัวลังเลนะครับ ไม่งั้นชีวิตก็จะไม่เปลี่ยนเลเวลนะ ในเรื่องของการเงินนะครับ เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์ โคจรอยู่ในภพวินาศนะ แต่มีคุณสมบัติเป็นราชาโชคฉะนั้นฟังแล้วไม่ต้องตกใจ โอ้โหวินาศเลยเหรอนะ คือมีคุณสมบัติเป็นราชาโชคนั่นเชื่อว่าชาวลัคนากรกฎเนี่ย มีการใช้เม็ดเงินเพื่ออนาคต นะ ใช้เม็ดเงินวางแผนทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตที่ดีนะครับ เช่นซื้อประกันชีวิตเราจ่ายไปแต่คุ้มครองในอนาคตที่ดี เกิดเหตุอะไรก็มีเงินมีอะไรเข้ามา หรือไปซื้อกองทุนซื้ออะไรที่เกิดผล หรือบางคนนำเม็ดเงินไปลงทุนนะครับ เพื่อขายสินค้าอะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะเงินที่ลงไปมันจะงอกเงยขึ้นในอนาคตนะครับ ฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดี เพราะช่วงต้นเดือนมันอาจจะมีการใช้เม็ดเงินนู่นนี่นั่นนะ หลังกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับ จะมีโอกาสมีโชคมีลาภ ใครต้องการเสี่ยงโชคนะ ท่านครึ่งเดือนหลังนี่ท่านจัดเต็มได้เลยนะกลางเดือนเป็นต้นไปจะมีข่าวดีทั้งนั้นเลย สิ่งที่วางแผนไว้ สิ่งที่ลงทุนไป มันจะตอบแทนมาเป็นเม็ดเงิน ให้สบายอกสบายใจ ใครที่ต้องการทวงหนี้นะครับ ใครมีลูกหนี้ท่านไปทวงหนี้ ทวงหลังกลางเดือนนะ เป็นต้นไป ใครต้องการเงินกู้ก็ได้เม็ดเงินกู้จากหลังกลางเดือนเป็นต้นไป มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนา มีโอกาสการเงินเฟื่องฟูนะครับ หลังกลางเดือน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่อาจารย์พูดนี้มันเป็นดาวจรนะ ยังไม่รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะ มันอาจจะมีดาวบับเคราะห์ไปอยู่ พอดาวมฤตยูเข้าไปแล้วเกิดความเสียหายก็ได้ เพราะมันเป็นดาวจรนะ ใครอยากรู้ละเอียดต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับ จะได้รู้ว่าดาวในชะตากำเนิดมีอะไรอยู่ตรงไหนส่งผลกันยังไงบ้างอย่างนี้นะครับ เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ คอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพ อย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเอง ให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับ คอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ ใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับ ติดต่อที่ ไลน์ at Open Down หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การลงทุนนะครับ การลงทุนในเดือนนี้ให้มุ่งเน้นการลงทุนระยะยาวนะ การลงทุนระยะยาวจะให้ผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสทำกำไรมากกว่าแบบระยะสั้นนะครับ การลงทุนในหุ้นนะ ใครที่สนใจเรื่องหุ้นนะครับ ก็ให้ลงทุนในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การค้าระหว่างประเทศ โลจิสติกต่างๆ เทคโนโลยีการแพทย์ อุปกรณ์การแพทย์ สุขภาพความงาม อย่างนี้ท่านเลือกลงทุนได้ ให้เน้นระยะยาวนะครับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับ การลงทุนในสกุลเงินตะวันตกนะ จะให้ผลดีให้ผลตอบแทนที่ดี หรือข้ามมาเลยก็เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปเลย จะทำกำไรได้ดีนะครับ แต่ให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วย ให้เลือกลงทุนแบบระยะยาวนะครับ การลงทุนในธุรกิจส่วนตัวธุรกิจแฟรนไชส์สร้างแบรนด์อย่างเงี้ยนะครับ สามารถเลือกลงทุนในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยี gadget อุปกรณ์ของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ส่วนตัว online network หรือธุรกิจความงามสุขภาพ สามารถเลือกลงทุนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสร้างผลกำไรงอกเงยขึ้นนะครับ การงานนะครับในเดือนนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่นะครับ จะเกิดความมั่นคง เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ สบายใจได้เลยนะครับ เปรียบเสมือนมีหุ้นส่วนใหม่ คู่ค้าใหม่ คู่เจรจาใหม่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ชาวลัคนากรกฎท่านต้อง action ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ารอดาวอย่างเดียว พออาจารย์บอกว่าจะดีท่านก็ต้องหาวิธีใหม่ๆด้วย หาวิธีใหม่ หาคู่ค้าใหม่ คู่เจรจาใหม่ หาช่องทางใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของดาวมฤตยูเนี่ยจะเข้าไปสู่เรือนลาภะ มันจะมีโอกาสใหม่สร้างอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นท่านก็ต้อง action ด้วยนะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็ต้อง action ไปเลย และจะเกิดความก้าวหน้าดีเยี่ยมเลยนะครับ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะ พอดาวส่งกำลังแล้ว ท่านก็ต้องไปนั่งคิดสินค้าใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างนี้เลยนะครับ ใครเป็นลูกจ้างประจำนะครับก็ให้ไปนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาวิธีการปรับปรุงงานของตัวเองใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกื้อกูลดวงชะตาเรื่องการงานได้ดีทีเดียวนะ
มหายันมนตราเก้านะ ศาสตร์แห่งมนตราปัญญาเหนือโลก มหิทธานุภาพพลังแห่งพุทธาคม ใครที่ชีวิตติดขัด หนี้สินล้นตัว ค้าขายไม่ดี เจอแต่คนไม่จริงใจ ชีวิตอับโชค บูชามหายันมนตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down
ในเรื่องของความรักนะครับคนมีคู่ก็ให้มันเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะครับจะเกื้อกูลดวงชะตาให้รักหวานชื่นคงทนนะครับส่วนใครไม่มีคู่นะครับท่านมีโอกาสได้พบเจอจากการแนะนำของเพื่อนหรือญาติพี่น้องได้พบคนที่ถูกใจเลยทีเดียวนะหรือเราถูกใจคนไหนก็ไปสะกิดเพื่อนเพื่อนคนนี้ช่วยไปขอเบอร์ขอคุยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโอกาสได้มีความรักที่สมปรารถนานะครับ สุขภาพนะครับเดือนนี้ให้ระมัดระวังโรคไข้หวัดไข้หวัดคออักเสบโควิด สิบเก้า นะครับระวังให้ดีนะครับจะมีอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งผลกำลังมานะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาสถิตกรกฎ ให้ทำบุญถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายโคมประทีปต่างๆถวายเทียนพรรษานะครับและก็ฝึกอุทิศบุญแบบสามห้าแปดนะครับซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็ได้เตรียมคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับใครไม่เข้าใจว่าสามห้าแปดเป็นยังไงก็ไปที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับเลือกหมวดธรรมะธรรมนิมิตดู อี พี ที่แปดก็อธิบายไว้อย่างละเอียดว่าให้ทำยังไงนะครับทำให้ถูกต้องนะก็จะเป็นบุญส่งผลให้ดวงชะตาเนี่ยมันพลิกฟื้นได้ทันทีเลยนะหรือใครอยากจะมีบทอุทิศบุญกรวดน้ำแบบเปียกและแห้งนะครับก็อยู่ในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะเซฟไว้ในโน้ตแล้วใครไม่รู้ว่ากลุ่มอยู่ที่ไหนจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับท่านกดเข้าไปในกลุ่มได้เลยแล้วก็ไปดาวน์โหลดที่โน้ตนะเอาไปใช้กันได้ตลอดนะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคท่านก็สามารถเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับแต่ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำอย่าลืมไปดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภที่อาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะครับไปที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับเสร็จแล้วไปดูที่หมวดโชคลาภจะมีสามรายการเลยมีวิเคราะห์ดวงดาวมีวงล้อเสี่ยงทายมีโชคใหญ่ทั้งตัวดูทั้งสามรายการแล้วไป mix and match นะครับท่านก็มีโอกาสมีโชคมีลาภกันนะครับตัวเลขนะครับเจ็ดห้าสามหกแปด ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึงเจ็ดปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบแปดสิบสี่ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ